นิดนึงครับ
ต้องหลบไปจากสะพานนะเจ้า
อันนี้เราอยู่ที่ เขาดินใต้ มาดิ เราจะเดินตรงไหนดีเยอะแยะ คนล้านแปด งานประพาส อันนี้เรามาเที่ยวงานประพาสต้นที่เขาดินใต้ วัดเขาดินใต้ คนเยอะมาก คนเยอะมาก นี่เขามาดูพลุกันนะ เอ้ยเราเราเดิน เราเดินผิด
มึงเห็นใน TikTok ปะ เฮ้ยเฮ้ย อืม
เห็นครับพี่น้อย
เห็น
อย่าแอบเราเลย เราเห็นนะครับ เมื่อเราเห็นแล้วพลุก็ไม่สามารถยิงได้นะครับ
ไปริมนี้ก่อนกันนะเรามา
ได้ได้โปรดนะเจ้าคะ
หาอะไร
สักครู่เจ้าค่ะ เด็กน้อยถามว่ายังไม่เริ่มอีกเหรอ เดี๋ยวรอคนออกจากสะพานอีกสองคนลูก แป๊บหนึ่ง
เด็กๆเริ่มโมโหแล้วนะครับ เร็วสักนิดนึงนะครับ
เคลียร์ไหมเจ้าคะ อ่าชุดพลุชุดที่สี่นะจ๊ะ
เอาสตรอเบอรี่ปั่นเนาะ
ผมว่าเจ้าหน้าที่ต้องเดินไปประกบแล้วล่ะฮะอ่า
ต้องเดินไป เอ่ออัน
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ปรบมือกับนครปฐม
ในชื่อชุดวิทยาการวิลาศวิทยาศาสตร์เฟื่องฟู
สวยงามมากๆครับ โอ้โห ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
ถึง ถึงดวงจันทร์อีกแล้วเจ้าค่ะ มีรูปหัวใจด้วย ดูสิคะ โอ้โห
ตอนนี้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อย
บรรยายไม่ถูกว่างามเยี่ยงไร
ถ่ายทันถ่ายทัน
นครปฐมยังไม่เคยได้แชมป์ของเรานะครับวันนี้อาจจะมาล่าแชมป์ก็ได้
ขอเสียงโหวตให้กับนครปฐมด้วยนะคะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้น
ขอเสียงโหวตให้กับนครปฐมด้วยเจ้าค่ะ
จำด้วยนะครับช่วยจำด้วย
อ่า ขอเสียงโหวตเสียงดังๆเลย
ชุดที่สี่นะครับจากจังหวัดนครปฐมถ้าชอบโหวตให้นครปฐมด้วยนะครับ
สวยงามเจ้าค่ะ
ไม่ปล่อยช่องว่างเลยเห็นไหมครับนครปฐมของเรา
โอ้โห
ผมบอกแล้วปีนี้เขาไม่ยอมจริงๆครับ
มีดาวกระจายเล็กไปอยู่ในดาวกระจายใหญ่สวยงามมากเจ้าค่ะ
อ่า จิตรกรรมบนท้องฟ้า
นั่นมีเสียงมีเสียง งานนี้มีเสียงเชียร์นะเจ้าค่ะ
ครับผม นครปฐมไม่ยอมจริงๆปีนี้ดูเห็นเห็นไหมครับพี่น้อยแตกต่างจากปีปีอื่นๆก็คือไม่ปล่อยช่องว่างเลยเห็นไหมครับ
สังเกต ใช่เจ้าค่ะ แสดงว่าเด็กคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ตั้งโปรแกรมได้ดีนะเจ้าค่ะ
นี่ ใช่แล้วครับ
นะ น่าจะมีน้องเก่งคอมพิวเตอร์มาตั้งโปรแกรมให้หรือเปล่าเจ้าคะ
ครับผม
ดูดวงจันทร์ของเราซะก่อน
อ่า
ดูเสียงเชียร์ของเราซะก่อน อ่านครปฐมจ้า
อ่าเสียงที่ดังอยู่ขณะนี้ก็มาจากนครปฐมนี่แหละฮะ
น่าจะใช่เลยค่ะ
น่าจะเป็นทีมพุนี่แหละครับ
โอ้
ว้าวตอนนี้ยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าโอ้โหปรบมือกับนครปฐมหน่อย
อ่ะ โอ้ย
ธรรมดาซะที่ไหนนครปฐมของเรา
ไอ้ ยะ สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ยเมื่อยเลยอ่ะ
ที่สุดยอดนี่
จบหรือยังฮะ จบแล้ว
จบแสดงว่าคอมพิว
ตอนนี้เรามาดูพลุที่วัดเขาดินใต้กันนะคะ เสด็จประพาสต้นแห่ง
ขออนุญาตแก้ไขสักนิดหนึ่งครับสำหรับทีมที่ห้านี้ ทีมจากจังหวัดปทุมธานีสนับสนุนโดยนะครับจาวิรัต เอาเลทนะครับ
จากวิรัตเอาเรตนะคะเดี๋ยวน้องเขาจะขออนุญาตประกาศหาเพื่อนหน่อยกุญแจรถอยู่ที่เพื่อน
คนเยอะมาก
ตามหาพี่บิ๊กเอ็มค่ะ จะกลับบ้าน
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่งปรบมือกับประทุมธาน
มารับชมกันนะคะในชื่อชุดวิวัฒน์พัฒนาสยามสง่า
ี
รักษาเอกราช โอ้ว้าว
ตัวหนอนเลื้อย
อย่างสวยงามเจ้าค่ะ
โอ้โหโอ้โห ดอกนี้เน้นๆสวยงามมากครับ
นะ มีดอกสีฟ้าสลับแซมส้มนะคะมีตัวหนอนวิ่ง
ตัวหนอนมาอีกแล้วพี่น้อย
ตัวหนอนวิ่งขึ้นฟ้านะคะเสียง
อ่า
เสียงงามเสียงสวยงามมากค่ะ
ถือว่าเป็นศิลปะที่แล้วแต่ท่านจะจินตนาการได้เลย
ดูสิคะว่าดวงนั้นจะถึงไหนเจ้าค่ะโอ้โห
ครับผมดวงจันทร์เริ่มขยับหนีไปแล้วครับ
ไอและไอละ และตัวหนอนก็จะวิ่งสูงขึ้นทุกรอบ
โอ้โห คุมดวงจันทร์เลย
ให้ถึงดวงจันทร์เลยเจ้า
ไม่ธรรมดาจริงๆครับประทุมธานีของเรา
นะ
ถึงไหมครับถึงไหมถึงไหมโอ้โห แตกใส่ดวงจันทร์
เก่ง
ตรา
สวยค่ะ
สวยงามมากครับ
ค่ะ
ขึ้นไปอีกแล้วตัวหนอนของเรา กระจายจากข้างล่างและขึ้นสู่ข้างบน นี่แหละครับ
เสียงที่พี่น้อยเงียบนะคืออะไรไหม
อะไรนะฮะ
ลุ้นลุ้น
ครับผม
ลุ้น ลุ้นว่าจะขึ้นได้สูงแค่ไหนนะคะยิ่งสูงมากแสดงว่าพลุนั้นสวยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะคะ
ใช่แล้วครับ
นั่นเห็นดวงนี้ไหมคะ
นี
เห็นดวงนี้ไห่มคะถึงดวงจันทร์
ถ้าชอบปรบมือให้กับประทุมธานีสักนิดหนึ่ง
อ่า ปทุมธานีนะจ๊ะโหวตได้เลยนะจ๊ะโหวตได้เลยนะจ๊ะอ่ะเสียงเชียร์เสียงเชียร์หน่อยแล้ว
ตกลงเอาไงครับนครปฐมหรือปทุมธานีครับแก๊งนี้
ค่ะเอาทุก เอารับจ้างหวีดมา
ครับผมโอ้โหสวยงามมากครับ
สวยค่ะ อ่า
ว้าว โอ้โห
เอาแล้ว กรี๊ดซ้ายคู่กรี๊ดขวาแล้วค่ะ
สวยงามมากครับ
โอเคสู้เขาลูกสู้เขา ว้าวน้ำตกบนฟ้าค่ะ
โอ้โห น้ำหยด
น้ำ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับปรบมือให้กับ
คุณนกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้คะแนนไม่ถูกก็ เขาดินมากๆนะเจ้าค่ะ
เราเขาขายหรือก็เขาทำให้นั่ง เปเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวเรารอชมกันต่อนะจ๊ะ
มันไปไหนแล้วนะ มันหลงเราหรือเปล่า
ท่านผู้ว่าฝากบอกว่าพวกเราต้องโหวตนะคะ
นี่เราอยู่งาน
โหวตช่วยกันให้กำลังใจกับทีมที่มาแข่งขันกันในปีนี้นะเจ้าคะ
ประพาสต้นนะคะ ที่วัดเขา
เราดูว่าเราชอบทีมไหนเราโหวตทีมนั้นนะคะแล้วก็ทีมที่เราโหวตถูกต้องจะมาจับฉลาก
วัดเขาดินใต้ คนเยอะมาก
จับฉลากเพื่อที่จะได้อะไรคะ
เรามาดูพลุกันนะคะ
หลวงพ่อเฮงวัตถุมงคลนะจ๊ะส่งได้นะคะเดี๋ยวเราจะมีกล่องมีมีพนักงานมารับ
หนึ่งทีมชาเชิงเทรา
ค่ะในชื่อชุด ชื่อชุดชุดนี้นะจ๊ะการศึกษาก้าวไกลประกาศความเป็นไทยให้โลกรู้ค่ะ
สำหรับชุดที่หกนี้เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
มาเขาถ่ายเอง
รัชกาลที่หกของเราครับ
ฉะเชิงเทราเขาก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะครูอาร์มสีเหลืองสีเขียวสีแดง
ไม่ธรรมดา
ว้าวมีพลุกระจาย
เอ อ สวยงามมากครับ
อ่า
กระจายออกไป นี่นะครับ โอ้โห
โหค่ะ
สวยงามมากปีนี้
นะคะ
สวยขึ้นทุกปีนะครับพี่น้อย
ใช่ยิ่งดูก็ยิ่งสวย มาปีไหน
วิวัฒนาการเทคโนโลยี
มากมายนะคะนี่คือการใช้คอมพิวเตอร์ในการตั้งโปรแกรมการยิงพลุค่ะ
ครับผม ในปีก่อนๆยังใช้ใช้คนจุดอยู่เลย
มีคนจุดอยู่ฝั่งโน้นเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ปีนี้ควบคุมโดยคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วย
ใช่
โอ้โหโอ้โหนี
ว้าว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 ่ ว้าวสวยค่ะ ช่างงดงาม
สวยมากครับ โอ้โห
ถ่ายตัวเองได้
อ่า
นี่พูอยู่ข้างหลังนะคะ
โอ้โห ที่สวยกว่าคือเสียงเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดนะคะ
ใช่ครับอันนี้น่าจะเป็นผู้เฉลิมฉลองเห็นไหมครับ
นะ
โอ้โหปรบมือสักนิดหนึ่งครับปรบมือสักนิดหนึ่งชาเชิงเทรา มาด้วยชุดของการเฉลิมฉลองครับสวยงามมาก กระจุยกระจาย อ่าใช่ครับ ทุกปีท่านจะมาอำนวยความสะดวกในเรื่องระบบเครื่องเสียงนะครับทำให้เราเสียงหล่อสมเกียรติทีเดียวนะครับขอบคุณท่านอาจารย์กังวานด้วย ครับผม ใช่แล้วครับ ในส่วนของผู้ทีมที่เจ็ดนี้นะครับ จะเป็นทีมของจังหวัดอ่างทอง สำหรับทีมที่เจ็ดนี้นะครับสนับสนุนโดยร้านตึกน้ำหนึ่งนะครับ
ไม่เอาหมึกแบบเนี้ย
เก้ากอไก่ทอทหารสามสองสามเดียว
คนที่ไม่แต่งชุดมาก็ใจดีเนาะ
ครับ
ให้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทอ่า
อืม
แต่ถ้าใครแต่งชุดไทยมาห้าสิบบาทยังมีอยู่ไหมครับ
จบตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
เอาล่ะครับโอ้น่าเสียดาย
ท่านบอกช่วง
ครับผมครับผม
ไปไหนแล้ววะเต๋าอะ ลูกนี้น่าจะขอไม้เขาจะมาจะอันแฮะ เป็นช้อนไปเลย ปลาหมึก
เดี๋ยวรอความพร้อมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่เกิน
มียิงปืนด้วย ขึ้นชิงช้าสวรรค์เลยเหรอ มีหมีมีกระต่ายด้วย รางรถไฟ ลองภาพนิ่งนะ เธอนั่งอะใช่ไหม นั่งปะ อ่า อ่าถึงแล้ว เราอยู่บนชิงช้าสวรรค์นะคะ ไม่ได้ขึ้นนานแล้วตั้งแต่เด็กน้อย เขายังไม่ให้ลงเลย นู่นนะคะหลวงพ่อหลวงพ่อ เราอยู่ที่ วัดเขาดินใต้นะคะเขากำลังจุดพลุกันเลยโน่นะคะมุมสวยๆ เขายังไม่ให้ลงใช่ปะ ให้สามรอบใช่ปะ เธอเธอต้องถ่ายเต็มตัวฉันให้ ถ่ายแบบเต็มตัวฉันเนี่ย นี่เราอยู่ที่งานนะคะดูดูดูบรรยากาศรอบๆ เขายังไม่ให้ลงเราก็ยังไม่ลงค่ะ <laughs> หรือว่าถ้าเราไม่ขอลงเขาก็ไม่ให้ลง เราก็นั่งไว้อย่างเงี้ยเหรอ อ่า เราก็นั่งวนไปนะคะ โหนานมากแล้วอ่ะตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ นี่น่าจะขึ้นเป็นครั้งที่สองอ่ะตั้งแต่เกิดมา คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยค่ะ เขามีการจัดแข่งขันพลุนะคะ ถ้าไม่เปิดเราก็ไม่ลง โอ้นะคะแล้วได้พลุออกแล้ว no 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 เขากำลังแข่งขันพลุกันนะคะ ต้องใส่รอบนี้น่าจะเป็นตาเราลงแล้วล่ะ เขาก็จะให้ แล้ว ลงแล้วอ่ะ
นะครับจังหวัดนครสวรรค์ของเรา ครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงานประจำพลุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับการจัดงานของเรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับการเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ห้า
ก็มีอยู่ในจบแล้ว
ครับผมแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับทุกทุกท่านนะครับได้จับจองที่นั่งในปีต่อไปได้เลยครับ
นี่เลยเราอยู่นี่
ท่านรองผอ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงาน
นั่นนะ
การท่องเที่ยวนะคะ
ใช่แล้วครับ
นี่เราได้มาค่ะ
หน้า
ครับผม
ส่งเสริม รวมทั้ง อันนี้จังหวัดของพี่น้อย ยินดีให้มาทุกวันเลยจ้า
ใช่แล้วครับขอบคุณท่าน นายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ท่านสมศักดิ์ศักดิ์ภักดีด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรติกับ
เดินอยู่ในงานนะคะ เดินคนเดียวเลย คนอื่นเดินไม่ไหวแล้ว คนเยอะเกินนะคะ เขาก็เดินในงานคนเดียวไปเลย เยอะจริงๆนะคะคน อืม
สบายดี เราเพื่อนกันผมเจมส์บอนด์
อืม คนเยอะมากค่ะ ไปชนหมอ อืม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 
ขอบคุณท่านรองอภิเชษฐ์นะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพระบางวิทยา เดินทางมาเที่ยวงานของเราในปีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ที่ไม่ได้เอ่ยนามต้องกราบขอบพระคุณเป็นอยู่แล้วว่าในช่วงตุลานี้ในช่วงชอบทีมไหนครับพี่น้อยโหวตทีมนั้นได้เลย
พี่น้อยถ้าสมมติพี่น้อยซื้อโต๊ะมันมีห้า
อาจารย์กังวานได้สันทนาการนะครับเป็นลำดับต่อไป
ได้น้ำแดงได้น้ำแดง
นะครับก็ตั้งแต่ช่วงที่พิธีเปิดจนถึงณเวลานี้ครับถ้ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรืออะไรที่ไม่สมควรต้องกราบประทานขออภัยมาณโอกาสนี้ครับ
มารอ ได้น้ำแดงอีกแล้ว กินน้ำทั้ง ตลอดงานนะคะ
และเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในปีต่อไป หนึ่งร้อยสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสวัสดีครับ
ครับจากพระสุดยอดพิธีกรนะครับคืนนี้นะฮะโอ้โห ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับผมนะก็ขอขอขออนุญาตนะครับท่านที่เป็นแก้วอยู่ตรงหน้า Happy birthday to